ครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น เส้นทางที่ไปน้ำตกเซพะนะครับ เริ่ม เป็นเข้ามาเป็นดินแดง ระยะทางที่ผมกำลังจะไปถึงนี่ประมาณ ยี่สิบแปด กิโลนะครับ ประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็เลย แล้วผมเอารถ C H R มานะครับ ซึ่งไม่ใช่ โฟร์ wheel ก็เลยจะลองดูว่ามันจะไปได้ถึงไหม แล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็คงต้องย้อนกลับ อีก ยี่สิบแปด กิโลสุดท้าย มาลุ้นกันครับเพื่อนๆว่าผม ขับรถมาเที่ยวลาวครั้งนี้ ด้วย Toyota C-HR จะไปถึงน้ำตกเซพะ เซปองลายหรือไม่ โอเคครับ ครับ อีก ยี่สิบห้า กิโลนะครับ เส้นทางไปน้ำตกเซพะเซปองลาย กับรถ Toyota C-HR ใส่สเกิร์ตมาด้วยนะครับ ก็ยังผ่านไปได้นะครับ ยังไปได้ด้วยดีอยู่ครับ ยังไม่เจอความยากลำบากเท่าไหร่นะฮะ ผมคิดว่าที่หมดฝนแล้ว คงมีเจ้าหน้าที่มาปรับเกียร์ถนน แล้วนะฮะคิดไปเองนะครับ เพราะว่า เพราะว่าดูดูจาก ร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็มีความเรียบพอสมควรมีหลุมบ้างมีอะไรก็ใช้ skill ในการหลบหลีกเอานะฮะ ยี่สิบห้า กิโลนี่ถ้าผมไปไม่ถึงเซพะนี่ผมคงจะเสียใจมากนะฮะ เพราะขับมาจากปากเซนะครับเนี่ย จากปากเซมาวัดมาได้ร้อยประมาณร้อยสิบโลนะฮะ จนตอนนี้ เหลืออีกยี่สิบห้ากิโล น่าจะใช้เวลาอีกห้าสิบนาที โอเค เดี๋ยวมีช่วงตรงไหนยากแล้วผมจะถ่ายให้ดูว่ารถ Toyota C-HR หรือกึ่งกึ่งเก๋งเนี่ยครับไม่ใช่ โฟร์ wheel อะ ว่ามาได้ไหมหน้าหนาว นี่เดือนธันวานะครับอัปเดตเลยแล้วกัน ก่อนเขาดาวปีใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับเดือนธันวา ทางเส้นทางไปน้ำตกเซพะนะครับ โอเค ครับ อัปเดตอีกนิดนึง ตอนนี้ก็เหลืออีกยี่สิบหกนาทีกับอีกสิบสามกิโลนะครับ จาก จี พี เอส เส้นทาง เป็นอย่างนี้แหละครับตลอดทาง หลุมลึกบ้าง ขรุขระบ้าง ก็ต้องค่อยๆหยอดนะครับสำหรับรถ เล็กอย่างผม Toyota C-HR ก็ยังมาได้ครับ ผมคิดว่าเขาคงเกลี่ยทางเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับไม่มีอะไรที่แบบลึกต้อง โฟร์ wheel อะไรเลยครับ ก็ไปได้เรื่อยๆเสียเวลาหน่อยไปช้าๆครับ ผมออกมาตั้งแต่เก้าโมงนะฮะแวะนู่นแวะนี่ร้านกาแฟ ตอนนี้ก็เที่ยงละ ก็ยังไม่ถึง อีกยี่สิบหกนาที ไม่โหดไม่เลวร้ายเหมือนหน้าฝนนะครับ จะได้เป็นการตัดสินใจ ว่าเพื่อนๆจะขับรถมา เที่ยวน้ำตกเซพะเซปองลาย ได้ไหมสำหรับรถขับสอง แต่รถเก๋งผมก็ยังไม่แนะนำอ่ะนะฮะเพราะรถเก๋งนี่ต่ำกว่าผม ต่ำกว่า C-HR ของผม C-HR ของผมดูเหมือนต่ำนะฮะแต่ผมไปถึงตรงนั้นแล้วผมจะถ่ายรถผมให้ดู เพราะว่าที่คิดว่าต่ำนี่มันมีสเกิร์ตนะครับรอบคันมันเลยต่ำ แต่ถ้ายิ่งไม่มีสเกิร์ตผมไม่ใส่สเกิร์ตมาเนี่ยผมว่าขับได้เร็วเร็วขึ้นเร็วกว่านี้แน่นอน ครับ ก็มีมอไซค์เสียหรือน้ำมันหมดนะครับเราก็ช่วยเขาไม่ได้นะฮะ วันนี้วันอังคารนะครับ สายโฟร์วิวที่เป็นแคมปิ้งก็ไม่ค่อยเห็นนะครับเป็นวันธรรมดาเลยไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมา เที่ยวเท่าไหร่ โอเคครับ อีกยี่สิบห้านาที มองหาป้ายน้ำตกแซพะไม่เห็นนะครับ
คุณมาถึงแล้ว
จี พี เอส บอกคุณมาถึงแล้วด้วย
คุณมาถึงแล้ว
ว้าวน้ำตกแซพะอยู่ไหนอ่ะ ครับ เจอ สามแยกตรงนี้
ทางทางซ้ายมือมีป้ายอ่ะ น่าถามเด็กมันรุ่น
ขอถามทางก่อนนะครับ
ถามทางก่อน นะขอโทษนะคะน้ำตกไปทางไหนนะคะ
สบายด
ไปีดีน้ำตกไปทางไหนนะคะอ๋อไปทางนี้
ครับแซพระใช่ไหมฮะ ครับขอบใจหลายนะ
อ๋อขอบใจ เออ
ครับ ตามมอไซค์ไปเลยครับ ใกล้ถึงแล้ว
นี่ไง ไปมอง
ไหนแซปองลายไปทางไหน
ก็มันเขียนทางเดียวกันนะ
อ๋อ
สีลูกศรทาง
ตอนแรกเราตั้งใจว่าถ้า เวลาน้อยเราอาจจะไปแค่เซพะอย่างเดียว แต่ถ้า ยังพอมีเวลาเราก็อาจจะเซปองลายด้วย เนี่ยครับ มาได้ครับ C H R Toyota แต่ต้องมาหน้าที่หมดฝนแล้วนะครับเพื่อนๆ เมื่อเช้าผมเข้าไปคอมเมนต์ช่องหนึ่ง เขาบอกไม่แนะนำให้มาต้องเป็น โฟร์ wheel อย่างเดียว แต่ผมก็ด้วยความเสียดายครับ ขับรถเข้ามาเที่ยวลาวแล้วกลัวไม่ได้เห็นภาพความสวยงามของ น้ำตกนะฮะ ก็ บอกแฟนบอก ลูก วัดดวงสุดตรงไหนไม่ได้ก็กลับ แต่คราวนี้ก็มาแล้วก็คิดว่าน่าจะถึงแล้วครับ แผนสำรองคือว่าถ้าเข้าไม่ถึงก็กะจะนั่งรถชาวบ้านด้วยวิธีเหมาหรือวิธีอะไรไปอะฮะ แต่คราวนี้ก็เกินคาดรถเรามาได้นะฮะ นี่ครับสามแยกให้ไปทางซ้ายนะครับ แซพะแซปองลาย มีชาวบ้านน่าจะไปหา ป่า พอดีเลยเราได้ถามทางนะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงตรงพอดีนะฮะ บ่ายโมงตรงพอดี ไปดูความสวยงามของน้ำตกเซพะ ครับ ยาวๆไปเลยเพื่อนๆจะได้ เห็นเส้นทางในการ ขับเข้าน้ำตกเซพะ สองสามร้อยเมตรสุดท้ายเนี่ยแหละครับ จากปากเซมานี่ ผมแวะร้านกาแฟด้วยแล้วก็ กินข้าวด้วยเข้าห้องน้ำด้วย ออกมาจากปากเซเก้าโมงตอนนี้ถึงบ่ายโมงกี่ชั่วโมงครับ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ชั่วโมงนะครับ เพื่อนๆต้องเผื่อเวลาในการเดินทางกันด้วยนะครับใน จี พี เอส บอกเราว่าสองชั่วโมงครึ่งนะครับ แต่จริงๆแล้วเราก็มาแบบไม่รีบอะครับมันใช้ความเร็วไม่ได้สี่ชั่วโมง นี่เพื่อนๆดูไปยาวๆเลย น้ำตกแซพะเลี้ยวขวานะครับเห็นป้ายอยู่นะครับ แซปองลายไปทางนู้นนะครับ ส่วนแซพะเลี้ยวขวานะครับ จะได้ไปดูความยิ่งใหญ่ของน้ำตกแซพะ ว่าความสวยงามจะสวยงามตาม ใน YouTube ไหม น้ำจะเยอะจะน้อยเพียงใด ไปดูกันครับ โอ้ตรงนี้ก็พอลาดกวดสวยๆเรียบๆอยู่ครับ ไปทางไหนต่อแล้วครับเจอสามแยก
ไม่ใช่ตรงไปเปล่า
อ่า เจอสามแยกนี้ให้ตรงไปอ๋อตรงนั้นเป็นบ้านคนเป็นเข้าไปคงไปแวะห้องน้ำไปเต็นท์ได้ อันนี้มีตรงจุดโหนสลิง ซ้ายมือ อ๋อตรงนี้เราเห็นคนรีวิวอยู่ฮะ เจอสามแยก ให้ไปทางซ้ายนะครับเนี่ยครับสามแยก ไปทางซ้ายลงไปเรื่อยๆครับ เหมือนจะถึงแต่ก็ไม่ถึงสักทีนะครับ
เออเครื่องมันดับแล้วเธอ
ไม่ดับมันเป็นไอ้นี่มันหยุดมันพักหน้าจอ ไปครับ Toyota C-HR กับการเดินทางจากกรุงเทพ มาเที่ยวลาวใต้ปากเซ ถึงทางนี้แหละครับที่เราคิดว่าเราจะลง ไม่ได้
วางก่อนวาง
เดี๋ยวเราขอไปดูลายก่อนนะครับ ว่าเราจะลงได้หรือเปล่าเนี่ยลงไปทางนี้แหละครับเพื่อนๆเนี่ยครับเห็นแล้วนะฮะ เห็นน้ำตกแล้วนะฮะแต่เราขอลงไปดูก่อนว่าเราจะลงไปได้หรือเปล่า
ลงไม่ได้จอด
นี่นะครับ รถผม Toyota C-HR นะครับ กับการเดินทางมาหนึ่งร้อยสิบโลจากปากเซมา น้ำตกเซพะนะครับเนี่ยครับที่ว่าต่ำ แต่ก็มาได้ไม่ไม่ขูดเลยนะครับเพราะผมขับช้ามากๆหยอดมา เนี่ยครับ C-HR มาได้นะครับแต่เก๋งก็คงไม่แนะนำนะฮะ นี่ครับ แล้วก็น้ำตก อยู่ตรงนี้แล้วครับ เราคิดว่าเราน่าจะเดินลงไปรถเราคงลงลงไม่ได้ เดี๋ยวผมขอเดินลงไปดูก่อน
เพิ่นนั่นแหละ
อืม ก็มีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมาอยู่นะครับ ขอเดินดีกว่านะครับเพื่อนๆตอนแรกอยากเอารถไปถ่ายรูป แต่ดูเส้นทางแล้วอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆรถเราไม่โฟร์วิวไม่ได้เลย เนี่ยครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากครับ เสียงดัง สนั่นหวั่นไหว คุ้มค่าจริงครับที่ได้มาเห็น โอเคผมดูแล้วผมไม่ลงละเอาไม่เอารถลงละ เดี๋ยวผมขอเดิน เดินลงมาดีกว่า เนี่ยครับ น้ำตกแซพะ โอเคนะครับเดี๋ยวรอชมภาพอีกทีหนึ่งครับ จะมีภาพมุมสูงมาฝากเพื่อนๆด้วย ตัดวิดีโอไปหน่อยลูกแม่ <laughs>